ตอนนี้นะครับ รถไฟชานเมืองขบวนที่ สามห้าหนึ่ง กำลังจะเข้าจอดที่สถานีนครปฐมนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นขบวนนี้กลับบ้านโป่งนะครับ
ที่สถานีนครปฐมที่สถานีนครปฐมขบวนรถจากเที่ยงจากสถานีเป็นขบวนรถธรรมดาที่สามห้าหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรี ก่อนผู้โดยสารขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาขึ้นหรือลงครบถ้วนนะครับ
ช่องราชบุรีสเตชัน
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขอความกรุณาท่านผู้โดยสารทุกท่านนะครับโปรดเว้นระยะห่างและสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้มาออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีโป่งประเดือสถานีคลองบางตาลเป็นสถานีต่อไปครับ
ครับตอนนี้ขบวนรถไฟชานเมืองที่ สามห้าหนึ่ง นะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางราชบุรีนะครับกำลังจะออกจากสถานีนครปฐม วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ สี่สองสองแปด นะครับ ทำขบวนโดย Alsthom สี่สองสองแปด นี่ครับ บริเวณภายในขบวนนะครับผู้โดยสารค่อนข้างที่จะเบาบางมาก